ทำอะไรก็สำเร็จช้าถ้ายังคิดแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดอะไรนะครับที่เราจะต้องรอเรียนจบประถม มัธยมมหาลัยก่อนจบ4ปี6ปีก่อนแล้วถึงจะเริ่มทำงานผมบอกไม่ผิดอะไรครับแต่ในโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมมีลูกศิษย์หลายคน ที่สร้างอาชีพหรือธุรกิจขึ้นมาโดยที่ไม่ได้พึ่งพาความรู้เดิมผมมีทีม creator ที่ตัดต่อคลิปให้ผมเนี่ย เขาเรียนจบสาขาหนึ่งแต่เขาชอบที่จะตัดต่อคลิปตัดต่อวิดีโอให้มันดูลื่นไหลดูน่าสนใจแล้วเขาก็ตัดต่อคลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ยครับ โดยที่เขาไม่ได้เรียนมาแล้วแถมมีรายได้มากกว่าอาชีพที่เขาเรียนจบ4ปีมาอีก สูงถึง5เท่านะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ผิดอะไรถ้าเราจะเรียนทุกอย่างให้จบก่อนแต่ผมอยากจะบอกว่า ในโลกปัจจุบัน ปลาเร็วชนะปลาใหญ่หมายความว่าต่อให้เราจบการศึกษามาอย่างดีมีใบ certificate มหาลัยรองรับเรียบร้อยเอาใบนี้ไปยื่นนะครับคุณจะได้แค่ลูกจ้าง คุณจะเป็นได้อย่างดีที่สุดคือลูกจ้างเกรด A แต่ถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระ ทำงานที่เราชอบแล้วได้เงินด้วยคุณต้องเริ่มหาแล้วว่า คุณเกิดมาเนี่ยคุณชอบอะไร แล้วอะไรบ้างที่คุณสามารถเอาไปตอบโจทย์ตลาดนี้ได้คีย์นี้แพงนะครับคุณชอบอะไรสิ่งนี้ที่คุณทำจะทำให้คุณไม่ต้องทำงานต่อชีวิตเพราะคุณทำสิ่งที่คุณชอบที่ผมกำลังนั่งเล่าผมชอบสอนการสอนของผมมันไม่ใช่งานอีกต่อไปเพราะผมทำสิ่งที่ผมชอบอันที่สองคือเอาสิ่งที่ชอบไปตอบโจทย์ตลาดให้ได้ ตลาดมีโจทย์ตรงไหนที่เราเข้าไปแก้ได้อย่างเช่นผมเนี่ย ตอบโจทย์ตลาดสุขภาพและความงามได้ผมตอบโจทย์ตลาดการพัฒนาชีวิตได้ทำให้งานสัมมนาผมโอ้โหคนจองกันล้นหลามมากเลยผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจว่าเราสามารถสร้างอาชีพหรือธุรกิจของเราได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอจบการศึกษาคำถามคือทำไมต้องรอจบการศึกษาด้วยทำไมไม่เริ่มเสียแต่วันนี้ทำไมมันไม่เป็นเราที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยดังนั้นผมให้กำลังใจนะครับพ่อแม่ที่ฟังอยู่หรือว่าน้องๆที่ฟังอยู่นะครับเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่วันนี้เลยครับถ้าเริ่มต้นเร็วเหมือนทีมงานผมนะครับทีมงานผมบางคนอายุไม่ถึง25นะครับมีรถมีบ้านแล้วนะครับทีมงานผมบางคนเนี่ยสามารถซื้อมือถือได้ด้วยตัวเองแล้วนะโดยที่ตัวเองอายุยังไม่ถึง20ปีเลยยังไม่ได้มีงานประจำอะไรเลยแค่ใช้งานพาร์ทไทม์พร้อมกับเวลาเรียนทำไมเราถึงไม่เป็นคนนั้นนะครับแล้วคุณแม่หลายๆคนนะครับอย่ายัดเยียดให้ลูกเนี่ย เรียนจบอย่างเดียวเพราะเรียนจบตกงานเยอะใครก็ตามที่ลูกเรียนจบแล้วยังรู้สึกเลยว่าไม่รู้จะให้ลูกทำงานอะไรเลยให้ลูกไปต่อโทต่อปริญญาต่อไปแล้วก็ยังมองไม่เห็นโอกาสนะครับพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าตกงานพิมพ์คำนี้หน่อยครับเพื่อเพื่อนๆที่อยู่ในคลิปนี้นะครับจะได้รู้ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับการจบมาไม่ได้การันตีว่าจะมีงานนะครับ จบมาตกงานเยอะมากเกิน 50% ดังนั้นรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้แล้วเอาประโยคที่ผมไปใช้ว่าคุณหาสิ่งที่คุณชอบตั้งแต่คุณเรียนเลยแล้วเอาสิ่งที่คุณชอบไปตอบโจทย์ตลาดให้ได้คุณจะได้งานใหม่ที่สร้างเงินและสร้างความสุขไปพร้อมกันรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียหมอทีมก็เจอกันในสัมมนาหรือเจอกันในคลิปหน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ